เนี่ย นะครับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะแจ๊กแจ๊ก เป็นนะครับ นี่ เป็นได้นะครับ กบตัวนั้นพี่น้อง ว้าว โอเคครับ เดี๋ยวเอาไว้ใส่ของหมานเฮานะครับ เอ๊ะ เป็นข้างยางข้างยาง ฤดูกาลใหม่ กบตัวนั้นพี่น้อง นี่กบนา จัดเลยพี่น้อง แรกของเรา สวัสดีครับ มาพบกับนัดบ้านเฮาตามเคยนะครับ ตามเก่า เหมือนเก่าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือจั่งค่ำนะครับ มื้อนี้เพิ่มเติมคือความค่ำ มืดค่ำนะครับ มื้อนี้นัดออกมานากับแม่นะครับ นี่กำลังว่าสิไปใส่เบ็ดกบนะครับ กะค่ำแล้วนะครับ คาแต่เฮ็ดภารกิจนั่นนู่นนี่นะครับ หลายอย่างหลายแนวนะครับ นึ่งข้าวมาไว้แต่กินนะครับ กะค่ำนะครับ ส่งค่ำเติบนะครับ มื้อนี้ก็สิมาขุดเหยื่อไปใส่เบ็ดกบนะครับ เดี๋ยวจัดว่าเฮาสิหมานบ่นะครับ มื้อนี้เราลุ้นไปติดตามกันนะครับ หลังจากที่ได้ผ่านมา 2 อาทิตย์แล้วนะครับ 2 อาทิตย์กว่านิดๆนะครับ เฮาก็สิไปใส่เบ็ดกบ มื้อนี้ออกมานานะครับ มานาท่งที่เฮาเคยมาหาหน่อไม้กันนะครับ เดี๋ยวสิไปใส่เบ็ดมื้อนะครับพี่น้อง รอลุ้นว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่นะครับ เดี๋ยวเรารอไปติดตามกันเลยครับ ไปพี่น้อง ขุดเหยื่อนะครับ ป๊าดพี่น้อง เดี๋ยวขี้กระเดียดนะครับ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่นะครับ มาหาขี้กระเดียนนะครับ ไปใส่เบ็ดนะครับ ถ้าบ่มีขี้กระเดียนใส่เบ็ดบ่ได้นะครับ เพราะว่ากบ บ่ว่ากบ บ่ว่าปลานะครับ ก็กินไส้เดือนทั้งนั้นนะครับ เป็นสารอาหารที่มันต้องการนะครับ เป็นเหยื่อที่มันต้องการนะครับ ถือว่าได้หลายแล้วนะครับเนี่ย นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปใส่กันนะครับพี่น้องไป พี่น้องเราไปเดินทางใส่เบ็ดกันนะครับ หลังจากที่เราได้เหยื่อมาเรียบร้อยนะครับ ได้หลายเติบนะครับเมื่อกี้ ลองมือนะครับพี่น้องมีกบบ่นะครับ บรรยากาศกับความค่ำนะครับ ดวงอาทิตย์กับความกำลังจะตกปืนคักนะครับตกดินคัก ก็เป็นพึ่มๆจักหน่อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราใส่หน้าตรงนี้กันนะครับ ไปล้างไหมพี่น้อง เดี๋ยวนัดใส่ที่กันไว้นะครับนี่ ไปพี่น้อง นี่ที่ไปเลยพี่น้อง หลังจากเขาได้ใส่เบ็ดเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา เดินทางกลับได้เลยพี่น้องแต่ว่าเดินทางกลับก็ย่างก่ายเบ็ดนะครับ ก่ายเบ็ดที่เขาได้ใส่ไปไว้นะครับมาเบิ่งกันมันมีอย่างบ่ ยังบ่มีหยังนะพี่น้อง เอาพี่น้อง กบตัวนั้นพี่น้อง ว้าว นี่ เป็นได้นะครับ ฤดูกาลใหม่นะครับ นี่ กบนา จัดเลยพี่น้อง ตัวแรกของเราแล้วนี่ ตัวแรกแหกมานะครับพี่น้อง ว้าว นะครับ อ๋อ ใส่เหยื่อไปนะครับ มันได้ย่างกลับดิพี่น้อง มันได้กลับบ้านนะครับนี่ มันได้กลับบ้านไป เอาใส่เหยื่อไปคือเก่าเด้อไป ไปพี่น้อง กลับบ้านนะครับ ไป ประมาณตัวเดียวนี่ละ มาตัวเดียวนะครับ ไป กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วเรามายามเบ็ดใหม่นะครับ ไป ไปพี่น้อง นะครับ หลังจากที่นัดได้ไปกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปยามเบ็ดกบกันเลยครับผม ว่าเราสิหมานบ่นะครับ เดี๋ยวไปติดตามรอลุ้นกันเลยครับ ไปพี่น้อง หลังแรกของเราอยู่บ่ไกลบ่ไกลนะครับ วันนี้สงสัยจะเป็นเดือนหงายนะครับ บรรยากาศนะครับ มืดนะครับ มองบ่เห็นหรอก ไฟก็บ่ปานใดนะครับ ความสว่าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลังแรกกัน จ๊ะเอ๋ ใช่ละ บ่มีหยังนะครับพี่น้อง ไม่มีอะไรนะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ไปหลังใหม่นะครับ นะพี่น้อง หลังเดิมบ่นี่ หลังเดิมเพิ่มเติมคือติดอีกนะครับนี่พี่น้อง จ๊ะเอ๋ แต่ว่ากบมันหลายอยู่เนี่ยพี่น้อง นะครับ นี่ กบใหม่นะครับ เป็นไงครับ ออกมาหากินกับหมานนะครับ อยู่แต่บ้านกับบ่หมานนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเอาไปใส่ของหมานเฮานะครับ วันนี้เฮามากับของหมานนะครับ ใส่งามพี่น้อง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ แจ๊กแจ๊กแจ๊ก โอเค ตัวที่หนึ่งนะครับนี่ แต้มที่หนึ่งของเขา พี่น้อง มาของหมานใส่เลยครับ ปั๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยนะ ใส่เหยื่อนะครับ พี่น้อง เอามาหลังใหม่นะครับ มีบ่ ไม่มีครับ ไป ลอดหัวเข้าไปพี่น้อง เอ้าพี่น้อง เด้ เป็นข้างยางข้างยางอยู่นะครับ โอ้ ตัวนั้นพี่น้อง เนี่ย นะครับ จัดว่าเด็ดนะครับ ตัวที่สองนะครับ โอ้ หลังกับบ่ไกลกันคักนะครับ เอา นะครับ จัดว่าเด็ดนะครับพี่น้อง โอเค ใส่ของหมานเอาครับ เอา น่าจะใส่เหยื่อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปติดตามรอลุ้นหลังต่อไปครับ ไป ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับ โอ้ หมานตัวละนะครับ <laughs> โตส่ำนิ้วโป้งมือดิพี่น้องนี่นะครับ กะไซส์บ่ใหญ่ปานใดนะครับ เอาใส่ของ <laughs> ไปพี่น้อง ไปหลังต่อไป เอ้า เสียงหยัง โอ้ กบเต้นโอ้ยพี่น้อง เอ้า หลังนี่ก็ติดตัวนี้ เอ้า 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 ว้าว ว้าว พี่น้อง นะครับ น้องเห็นปะ นะครับ เอา เจอนะครับ เนี่ย ใส่พี่น้อง ลองมาใส่นะครับ ถือว่าสวยฮะ กบนานะครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใด กบธรรมชาติเขานี่ครับนี่ กบป่าเขาเลยนี่ ไป ล้างไหมพี่น้อง ไป โอ้ อีกแล้วพี่น้อง โอ้
ทำทาน งูทำทาน เย้ โอ้
ทำทาน งูทำทาน เย้ เย้ โศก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 พี่น้อง งูทำทาน เจอของดีนะพี่น้อง เดี๋ยวเราเป่าปลดกบเขาก่อนนะครับพี่น้อง มันจะมาไก่เบ็ดเขาเดียว ครับ สงสัยมันมากินกบตัวกบนะพี่น้อง ยังมาคืนนะครับยังบ่เห็นยัง อันตรายดินี่ งูทำฐานมีพิษดิพี่น้อง มีพิษนะครับ อันตรายสุดๆ นี่มากินเขียดกินกบกินเขียด นะพี่น้องไปล้างต่อไป โอ้ สงสัยรุดนะครับล้างนี่พี่น้อง ว่ามีห้อยเต็นนะครับ มีห้อยเต็นของเขียด ว่างูมากินไปแล้วก็ไม่รู้นะครับพี่น้อง อันตรายอยู่นะ ไปล้างต่อไป ล้างต่อไปของเราได้เลยนะครับ อันนี้ผมมียังนะครับ รัดยาเข้าไปในซอยนี่นะครับนี่ ฟังนี่แหละพี่น้อง ใส่ปลาเข่งแล้วเนี่ย ไหน มีหยังบ่ล่ะนี่ เบิ่งสัตว์ ใส่เงี้ยก่อนพี่น้อง ไปพี่น้องล้างต่อไป เอาอีกแล้วพี่น้อง อีกแล้วครับนี่ อีกแล้วนะครับ นี่พี่น้อง นะครับ กำลังใส่งาม มา หัวเฉียวนะครับหัวเฉียว ใส่เงี้ยไหม จะมีตัวใหญ่มาตีตัวเก่านะครับ เอา รอลุ้นนะครับ ไปเอาอย่าบังไหม ทางนั้นบ่มีหยังนะพี่น้อง ไป โอ้ พี่น้อง นะครับ โอเคครับ นี่พี่น้อง พี่น้อง อ๋อ เดี๋ยวนัดเปลี่ยนกล้องสมมตินะครับ ไป หลังจากเราใส่เหยื่อเสร็จนะครับพี่น้อง ไปหลังใหม่ ไป เอา อีกแล้วพี่น้อง หลังตรงข้ามกันอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ได้ครับตัวหนึ่ง นี่ก็เอาอีกแล้วนี่ นะครับนี่ ตัวหนึ่ง โอ้ ใส่งามพอดี ฮะ ใส่ของมันนะครับ ใส่เหยื่อไปหลังใหม่ครับ ไป หลังต่อไป โอ้ ดูไปข้างหน้า <laughs> พี่น้อง ตัวซ้ำนี่ก็ติดนะครับนี่ โอ้ ฟ้าว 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 พี่น้อง ทางผมก็ติดคือกันนะครับ เอานี่ พี่น้องมอง ใหญ่บ่ครับ กบหาวช้าง โอเค <laughs> ทางผมก็ติด ฟ้าว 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 คุณนะพี่น้อง ฟ้าว ฟ้าว หลังต่อไปก็ติดได้พี่น้อง ฟ้าวก่อน ฟ้าวก่อน ใส่เหยื่อก่อนนะพี่น้อง ใส่เหยื่อจะเข้าก่อน โอ้ กะปูก็มา จอมสิเล่นงานละ ไปพี่น้อง หลังไหมนะครับพี่น้อง สละ โอ้ กบ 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 พี่น้อง นี่ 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 เด็ดนะครับพี่น้อง เนี่ย เป็นได เป็นได เป็นไดพี่น้อง โอ้ จัดของใหญ่บัด จัดของไงเนาะโอ้โดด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 เป็นไงพี่น้อง ว้าว บ่ธรรมดานะครับใส่นี่2 นิ้วกว่า โอ้ได้10ตัวบ่ธรรมดานะนี่โอ้ของแท้ของแท้ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวน่าจะปลดนะครับ ทำการปลดปั๊บจับเขาเอวนะครับ อ๋อเนี่ยซักไปได้พร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู จับเขาเอวนะครับวิธีปลดปั๊บนะครับ อ่ะเรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปล้างมากันครับพี่น้องถือว่ามันด้วยนะครับนี่ ไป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  โอ้ลืมใส่เงียตัวละพี่น้องเอาใส่เงียก่อนนะพี่น้อง ลืมจะไปอย่างเดียว เอาบัดนี้ไปอีหลีบัดนี้ใส่เงียเสร็จแล้วพี่น้องไป มึงหลังทางผุดนู้นมันมีอย่างบ่ เอาพี่น้องเอาอีกแล้วอีกแล้วพี่น้องปลาโถโถ โอ้ใส่ไหมปลาโถปลาโถพี่น้อง อ๋อพี่น้อง คุณอ่ะโอ้ใส่ไหม <laughs> สามหลังนี่ติดรวดเลยนะครับนี่ พี่น้อง แป๊บนึงนะครับหน้าตั้งกล้องอย่าเข้านะครับ ใส่ใหญ่กว่าเก่าจักหน่อยนึงนะครับนี่ ว่าเจ๋วนะครับนี่ โอ้ไปแล้ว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  นะครับ ใส่งามพี่น้อง นี่ตัว นะครับ เนาะ เดี๋ยวน่าจะใส่ของนะครับ ตัวใหญ่ดีนะ วิธีจับนะครับปั๊บเข่าเอวนะครับ เอาไปเลยจักหน่อย ตัวงาม กบไม้นะครับพี่น้องปี66นะครับโอ้ของแท้เลย กดเบ็ดกันปั๊บ นะครับเรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวนะเอาใส่ของนะครับ ไปถือว่าใส่งามนะครับ อ๋อสุกๆกันมาสุกๆกันมา ใส่เงียก่อนพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปล้างไหมนะครับ ใส่เงียก่อนแบบนึงนะครับ ครับพี่น้องเอามาล้างต่อไปนะครับอยู่ใน ใส่ไว้ในสระนะครับสระน้ำตื้นๆนะครับ เดี๋ยวมันมีบอกนะครับเอามาติดตามล้อลุ่นกันครับ โอ้โตนอยู่โตนอยู่พี่น้อง โตนอยู่แต่บ่กินเบ็ดนะครับ เบ็ดก็ยังคือเก่า นี่ นั่นตัวนี้ โอ้บ่กินเบ็ดพี่น้อง ไปพี่น้อง
เดี๋ยวบังก่อน
หลังจาก ยามล้างต่อไปนะครับ เอาอีกแล้วนะครับ ของตัวข้าวสร้างนี่นะพี่น้อง นะครับ นะถือว่าได้นะครับกบไหม ไปหลังไหมพี่น้อง นี่พี่น้อง หลังใหม่ของเขานะพี่น้อง มานี่นะครับ ตามเคย เนาะ ตัวน้อยอยู่นะครับ แต่ว่ากบทางนี้บ่ทันใหญ่ปานใดนะครับ ไปพี่น้อง ใส่เสร็จแล้ว เอาไหม ไปพี่น้อง ไปหลังใหม่ เฮามาเบิ่งกันว่ามันมีหยังบ่ครับ อ้าว ติดอีกแล้วพี่น้อง นะครับ นี่ กบของเรา เอาใส่ของนะพี่น้อง ใส่ของก่อน ใส่ของ เอ้า พี่น้อง กบติดตัวหนึ่ง นะครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าใส่ก็ถือว่าโอเคอยู่ นี่พี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวนัดเอาใส่ของนะครับ ครับพี่น้องเบิดเบ็ดแล้วนะครับ เบิดเบ็ดยามแล้ว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนนี้มื้อเช้านะครับว่าเราสิได้กบจักตัวนะครับสิได้หมานจักตัว ครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ หลับฝันดีเด้อพี่น้อง ไปนะก็สิกลับบ้านแล้วก็ไปอาบน้ำนอนแล้วนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องฝันดีครับ ครับฝากพี่น้องที่เขามาติดตามคลิปวิดีโอนะครับของช่องนัดบ้านเฮานะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับบ่ควรพลาดนะครับ